สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวใส่มะเขือเทศกันนะคะ ตอนแรกเลยก็ใส่ไข่ไป3ฟองค่ะ แล้วก็เอาพริกที่ล้างเก็บไว้นะคะ ที่ใส่กล่องไว้น่ะมาหั่น สีเขียวแดงปนกันค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็จะเอามะเขือเทศมาหั่นค่ะ ล้างแล้วนะคะ ก็ใส่ไป2ลูกค่ะมะเขือเทศ เอาตรง ขั้วมันออกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ฝาน ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลยนะคะ ของเราเอาชิ้นเท่านี้ค่ะ ต่อไปหั่นหอมแดงค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดงใส่ไป 3-4 หัวค่ะ เสร็จแล้วก็เทเครื่องที่เราหั่นนะคะ พริกสด มะเขือเทศแล้วก็หอมแดงลงไปในชามที่เราตีไข่ไว้ค่ะ แล้วก็ตี ตีไปตีมาไข่ไม่พอนะคะ ต้องเอาไข่มาเพิ่ม อีก1ฟองค่ะ เครื่องมันเยอะเกินไป กลายเป็นทอด4ฟองนะคะ แล้วก็ปรุงรสชูรสน้ำปลาค่ะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่เลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้พลิกได้แล้วค่ะ มันจะเละรวมกันเลยนะคะ อันนี้เกือบไหม้ นานไปหน่อย อ่ะสุกแล้วค่ะ เอาขึ้นได้แล้ว แต่เอาขึ้นทีเดียวไม่หมดนะคะ มันหักต้องตัดตรงกลางก่อน แล้วก็เอาขึ้นทีละครึ่งแพค่ะ เครื่องมันเยอะไปค่ะ มันก็เลยแบบ เอาขึ้นหมดทีเดียวไม่ได้ เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ